อ่านของเน็ตอันสุดท้ายด้วย แต่ถ้ามีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันนานๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่งสองอันให้ไปติดมาต่อกัน
อ๋อเนาะ
ให้อ่านภาคจบ
ไป ภาคหนึ่งภาค ที่ถาไปด้วย
เอาไว้ไว้เอาเก็บไว้ลูก ให้คุณกับให้คุณ
เลยนะ
นะ
ไม่มีสองอันอ่ะ
ก็มันหน้าปกอยู่นี่อันนี้มันพี่ไก่บอกว่ามันโฆษณาให้เขา
สอดไส้เหรอ
เมนเมนเมนครับ เอาไงอ่ะ
เอานี้เก็บไว้อันนึงลูก
ไปเอง
เอ๊ะ
รถแท็กซี่ แล้วขากลับมากับแท็กซี่ แม่ขับรถเป็นไหม
เป็น
ผมไม่มาแน่เลยอ่ะพรุ่งนี้
ให้มันขับมาเอากุญแจมา
คุณพวงมาลัยได้ไหม
เมียมัน